สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้แทนคณะกรรมการตัดสินการประกวดในโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบห้า กันไปแล้ว วันนี้ค่ะเรามาตามต่อนะคะในเรื่องของผู้ชนะการประกวดกันบ้างค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีค่ะที่เราจะได้พูดคุยเพิ่มเติมกับน้องๆนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดในครั้งนี้ เดี๋ยวเราให้น้องๆแนะนำตัวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วี อาร์ ยู Eco Youth
อีโคยูทครับ
ปิด
ปิดวาล์วแก๊สลด
แก๊สลด
ลดโลก
โลกเดือด
โลกเดือด
เดือดด้วยคาร์บอนฟุตปรินท์ค่ะ
ครับ
อือหือ ชื่อยาวมากสำหรับชื่อโครงการ ในการนำเสนอโครงการในครั้งนี้ค่ะ ที่เราเข้าร่วมค่าย อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบห้า เนี่ยค่ะ เราไป ได้แนวคิดหรือว่าปิ๊งไอเดียอะไรถึงได้นำเสนอตัวโครงการนี้
แนวคิดนะคะที่หนูได้คือเกิดจากแรงบันดาลใจของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ หนูได้น้อมนำโครงการพระราชดำริของในหลวงเรื่องของการปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างค่ะ แต่โครงการของหนูเนี่ยเน้นประโยชน์ห้าอย่างนั่นก็คือให้ผู้เข้าร่วมโครงการค่ะเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือต้นไม้ค่ะ
อืม เน้นความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะอะไรเราถึงคิดว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคของเราอะค่ะเข้าในสู่โลกเอ่อยุคโลกเดือดแล้วค่ะไม่ใช่แค่โลกร้อนแต่ตอนนี้โลกเดือดแล้วหนูอยากตระหนักถึงให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมค่ะโดยพวกหนูนะคะเป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์ค่ะพวกหนูเลยเห็นความสำคัญว่าควรจะปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กนักเรียนตั้งแต่ยังเริ่มวัยเล็กๆค่ะเพื่อให้เขาเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม แล้วเราสี่คนนี่อยู่คณะเดียวกันหมดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอคนละคณะแล้วรวมตัวกันได้ยังไง
รวมตัวกันเพราะว่าหนูไปเจออันอันค่ะอันอันเป็นเพื่อนเอ่อสาขาสิ่งแวดล้อมค่ะแต่พวกหนูสามคนเนี่ยเป็นสาขาวิชาภาษาไทยค่ะครุศาสตร์
อืม
วันนั้นเป็นวันเปิดชมรมของทางมหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็อันอันเนี่ยกำลังเปิดชมรมเกี่ยวกับรักเรารักสิ่งแวดล้อมค่ะอันอันได้พูดถึงความสำคัญของต้นไม้ค่ะแล้วหนูรู้สึกปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าใช่โรงเรียนที่หนูไปสังเกตการสอนเนี่ยค่ะมันร้อนมากๆหนูเลยคิดว่าถ้าสมมติว่าโลกร้อนเนี่ยเกิดจาก
อืม
น้ำมือของทุกคนแต่ถ้าหนูเนี่ยปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักเรียนของหนูได้หนูคิดว่ากำลังตรงนี้จะเป็นกำลังหลักในการรักสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ
ค่ะ อืมเราก็เลยปิ๊งไอเดียแล้วก็มาทำโปรเจกต์นี้
ใช่ค่ะ
แล้วในการเข้าร่วมโครงการ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบห้า เนี่ย ใครเป็นคนชักชวนให้เรามาร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานกปรคะ
ตอนแรกที่พวกเราได้โครงการมาครับ
ค่ะ
เอ่ออาจารย์ก็เห็นว่าเราทำโครงการอันนี้แล้วก็ให้อาจารย์ท่านที่เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็บอกว่า นี่มีสำนักงานกปรครับเขากำลังเปิดรับสมัครอ่าให้เราเขียนโครงการเข้าไปซึ่งเราก็มีโครงการอันนี้อยู่แล้วซึ่งมันไปในแนวทางเดียวกันครับเราก็เลยส่งมาแล้วก็ติดรอบยี่สิบทีมก็ได้ไปเข้าค่ายที่เพชรบุรีครับ
อืม อืม ตอนแรกที่ เพราะว่าเขาบอกว่ามี สี่สิบสาม ทีม แต่เราเข้ารอบ ยี่สิบ ทีม ตอนนั้นพอติด ยี่สิบ แล้วรู้สึกไง
ดีใจครับคือตอนแรกเรา <coughs> เราไม่ได้แบบว่าเราแบบส่งไปก่อนถ้าเกิดได้ก็มันดีใจแล้วก็จะทำให้เต็มที่แต่ถ้าเกิดไม่ได้เราก็จะหาเส้นทางอื่นที่จะพัฒนาโครงการต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม อืม เพราะยังไงเราก็อยากนำเสนอโครงการของเราสู่สังคมถูกไหม
ใช่ครับ
อืมค่ะ แล้วพอติด ยี่สิบ ทีมไปร่วมกิจกรรม ในกิจกรรม หก วัน ห้า คืนที่เพชรบุรีเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอนแรกพวกหนูรู้สึกว่าหมุยมันนานมากหลายวันมากจะทำยังไงดีจะอยากกลับบ้านไหมคิดถึงบ้านกันหรือเปล่าค่ะแต่ว่าพอได้ไปอยู่ก็คือแบบรู้สึกสนุกมากค่ะก็คือแบบไม่อยากกลับกันเลยพอถึงวันก็คือแบบคิดถึงเพื่อนคิดถึงพี่ๆทุกๆคนที่อยู่ที่อยู่ในค่ายค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าค่ายเนี่ยสนุกมากแล้วก็ให้อะไรกับเราหลายๆอย่างมากๆค่ะ
อืม ไปอยู่ค่าย หก วันได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็สำหรับผมนะครับผมก็มีความรู้เกี่ยวกับ การทำปุ๋ย
อืม
ครับผมการทำถ่านประยุกต์แบบมาประยุกต์ใช้ถ่านแบบอัดแท่งครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ่านดับกลิ่นอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจครับก็คือการไปที่ป่าชายเลนครับ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะว่าการไปป่าชายเลนนะครับ เวลาผมอยู่ใกล้ต้นไม้อะผมจะรู้สึกว่ามันมีอากาศที่ดีครับออกมา กับมันต่างจากการที่เราไปยืนตากแดดเฉยๆครับมันรู้สึกว่า โดยที่ไม่มีต้นไม้อยู่รอบข้างผมรู้สึกว่าผมร้อนแต่ถ้าไปอยู่แบบใกล้ๆต้นไม้หรือ ตรงที่มีต้นไม้เยอะๆผมรู้สึกว่าอากาศมันดีแล้วก็มีอากาศที่แบบบริสุทธิ์ครับ จึง แบบว่าเอามันก็สอดคล้องกับอันเนี้ยครับโครงการของเราครับ
ตัวโครงการที่เราทำด้วยอืม
ใช่ครับผมก็เอาสิ่งเนี้ยไปแนะนำให้เด็กครับ
เอาแนะนำให้เด็ก
ใช่ครับโดยที่
ค่ะ
ถ้าเด็กเขายังไม่ตระหนักถึงสิ่งนี้ใช่ไหมครับผมก็แบบมีวิธีการคือ
อืม
มีเต็นท์อยู่ตรงกลาง แดดร้อนๆใช่ไหมครับก็คือให้เด็กไปอยู่ตรงกลางแล้วถามเขาว่าร้อนไหมกับให้เขาไปอยู่ใต้ต้นไม้ครับ
อืม
แล้วถามความแตกต่างของเขาว่ามันต่างกันอย่างไร
ค่ะ
ก็ได้ผลมาว่ามันต่างกันโดยที่แบบอยู่ใต้ต้นไม้ก็จะมีความเย็นมีอากาศที่บริสุทธิ์มีความร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่ในเต็นท์นี่เหมือนไก่อบเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้ไปสอนเด็กๆที่ไหนคะ
อ่าโรงเรียนเทศบาลท่าโขงหนึ่งครับ
อ๋อ ไปสอนระดับเด็กประถมใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับตอนนี้ผมเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ครับ
น้องๆ อ
ก็คือืไป
ม
โรงเรียนก็ตอนนี้อยู่ปีสามไปอาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับ
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นปีสี่ก็จะไปทุกครั้งก็จะทุกเป็นใช่ครับ
เป็นการฝึกสอนทั้งเทอม
อ๋อค่ะก็คือเราได้เอาประสบการณ์ตรงเนี้ยที่เราเราไปได้รับมาจากที่เพชรบุรีแล้วเอาไปเล่าให้เด็กๆฟังต่อด้วย
ใช่
ใช่ครับ
เป็นการต่อยอดเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราไปเพชรบุรีนอกจากไปอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริห้วยทรายแล้วเราไปตรงจุดไหนอีกคะ
ลงบ้านเกษตรกรนะครับผมต้องขอโทษจริงๆผมจำชื่อเกษตรกรไม่ได้แต่ว่าผมจำว่าบ้านเกษตรกรท่านนะเขาเขามีการแบบปลูกพืชที่แบบหลากหลาย
ค่ะค่ะ อืม
ไม่ได้ว่าแบบปลูกข้าวโพดก็ข้าวโพดชนิดเดียวไปเลยเขามีทั้งผลไม้กินได้มีไม้ใช้สอยมีไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็มีไม้เศรษฐกิจเขาแบบปลูกหลากหลายครับแล้วมันก็
อืม
โตได้ดีกว่าที่จะปลูกแบบพืชไร่อย่างเดียวเลย
อ่าเป็นเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับ
อืมเห็นแล้วเราได้อะไรอ่ะ
เห็นแล้วก็คือได้ว่าแบบเห็นถึงธรรมชาติครับว่าธรรมชาติมันไม่ควรจะมีสิ่งสิ่งเดียวหมายถึงว่า
อ๋อ
เราอยู่ในป่าครับเราก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันชนิดซึ่งมันก็เติบโตได้ดีกว่าที่เราจะปลูกแค่ข้าวโพดอย่างเดียวทั้งร้อยไร่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
อืม อืม
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเอามาเกษตรผสมผสานเอามา ปรับปรุงในพื้นที่ของเรา
ค่ะอ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของโครงการ พี่เห็นชื่อโครงการละ ปิดวาล์วแก๊สลดโลกเดือด ปิดวาล์วแก๊สมันจะช่วยลดโลกเดือดได้ยังไง
ปิดวาล์วแก๊สในที่นี้ของเรานะคะก็คือการปลูกต้นไม้ค่ะปิดวาล์วแก๊สคือตอนเนี้ยชั้นบรรยากาศของเรามีแต่แก๊สเรือนกระจกค่ะที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนและก็โลกเดือดพวกหนูเลยจะปิดวาล์วแก๊สด้วยการปลูกต้นไม้ค่ะแล้วให้ต้นไม้เนี่ยช่วยกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านั้นค่ะ
อืม อืม อืม
ไว้แล้วก็ปล่อยเอ่อออกซิเจนออกมาค่ะ
แล้ว carbon footprint ตรงนี้เราเอามาประสานกับตัวโครงการเรายังไงคะ
ก็คือ carbon footprint เนี่ยก็คือจะมีทุกกิจกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวันเลยค่ะก็อย่างเช่นอย่างเช่นว่าเราเดินทางมาในวันนี้ก็คือเราก็ปลดปล่อย carbon footprint แล้วก็คือเริ่มจากการเดินทางของเราแล้วก็การกินของเราก็คือทั้งหมดปล่อย
อืม
carbon footprint ออกมาหมดค่ะก็คือเป็นส่วนในการที่ทำให้โลกเดือดค่ะก็คือในส่วนนี้เราก็เอามาประยุกต์ใช้ว่าเราเนี่ยจะปลูกต้นไม้แล้วก็กักเก็บคาร์บอนเพื่อที่จะดูดซับคาร์บอนนะคะก็คือเราก็จะมาคำนวณกันว่าที่เราปลดปล่อยไปกับที่เรา กักเก็บได้เนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วจากการเก็บสถิติมันเป็นยังไงบ้าง อะไรมากกว่ากัน
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือปล่อยมากกว่าค่ะก็คือยังหาทางที่จะพยายามลดให้มันได้มากกว่านี้อยู่แล้วก็เลยได้ไป
ปล่อยมาก
ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลงไปสอนกับน้องๆแล้วก็ปลูกฝังให้น้องๆเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ไปสอนเด็กๆ แล้วจะให้เด็กลด carbon footprint กันยังไงคะ พฤติกรรมยังไงในชีวิตประจำวันที่เขาสามารถจะช่วยลดได้ เช่น
พฤติกรรมในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะที่จะช่วยให้เด็กๆลด carbon footprint ได้ค่ะนั่นก็คือการที่เอ่อหนูคิดว่า carbon footprint นะคะมันเกิดขึ้นจากการทำกิจวัตรประจำวันของเราแต่โครงการของเราเนี่ย เน้นการปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะแต่พวกหนูอะหวังประโยชน์มากกว่านั้นก็คือไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้แต่จะปลูกจิตสำนึกในใจของเด็กๆค่ะ
อืม อืมไม่ใช่ปลูกต้นไม้เป็นต้นๆอย่างเดียวแต่เป็นปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ในใจคน
ค่ะ ปลูกจิต ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะโอเคค่ะอ่ะวันนี้เราได้รับรางวัลชนะเลิศครั้งแรกเลยตอนได้ยินประกาศชื่อเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ไม่คิดว่าถ้าถ้าพูดตามตรงก็ไม่คิดไม่ฝันตอนแรกก็แบบพอเขาบอกว่าติดติดทีมสุดท้ายพวกหนูก็แบบเอ้ยมาสักตั้งทำให้เต็มที่ที่สุดพอทำโครงการเสร็จใช่ไหมคะมาถึงวันเนี้ยตอนแรกอ่ะพูดกันว่าไม่คาดหวังแต่พอนั่งในห้องจริงๆอะค่ะไม่ได้ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น
นี่
ใช่
<laughs> เอาที่หนึ่งด้วยนะแล้วพ่อได้รับการประกาศว่าเป็นอันดับหนึ่ง
ใช ดีใจ
รู้สึกว่าอันอันนี้เหมือนกับจะเป็นลมไงไม่รู้ว่ายืนตัวเกร็งอะเมื่อกี้ตอนตอนถ่ายรูปอะ
ใช่ค่ะก็คือแบบตื่นเต้นมากกดดันมากแล้วแบบหนูคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ที่หนึ่งหรือได้ที่สองเนี่ยน่าจะเสียใจมากกว่าได้ที่หนึ่งเพราะว่ามันอีกก้าวเดียวเราก็จะได้ที่หนึ่งแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอ่ะแล้วมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์เคยเข้าร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานกปรไหมคะ
เคยค่ะ
ก่อนหน้านี้
มีรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ค่ะก็เข้าร่วมแล้วก็
เคย อืม
แล้วก็ห่างหายไปเพราะว่าสถานการณ์โควิดค่ะ
อืมและอันนี้เราก็ได้มาร่วมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้ที่หนึ่งเลย
ค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนี้จะไปชวนน้องๆที่มหาวิทยาลัย มาเข้าร่วมโครงการกับทางสำนักงานกปรไหม
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าโครงการของเราจะสืบสานรักษาและก็ต่อยอดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้จัดตั้งเป็นชมรมรักเรารักสิ่งแวดล้อมค่ะ เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ทั้งในมหาวิทยาลัยและก็พวกหนูนักศึกษาเอ่อคณะคณะครุศาสตร์ค่ะ ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับนักเรียนเพื่อปลูกจิตสำนึกอีกด้วยค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทีม วี อาร์ยู Eco Youth นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางจสร้อยนะและหวังว่าจะเป็นคนสืบสานรักษาต่อยอดนะคะในเรื่องของแนวพระราชดำริต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
อาร์ ยู Eco Youth ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ เจ เอส ร้อย ค่ะทาง YouTube เจ เอส ร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงทางหน้าเพจ Facebook ของสำนักงานกปรด้วยค่ะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ